เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว จะขออนุญาตให้เจ้าภาพวันนี้ขึ้นมา
ครับผม
มอบมาลัยมอบรางวัลให้กับไรอันสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญนะครับสำหรับคุณแม่สิรินะครับ เรียนเชิญคุณแม่สิริครับผม ปรบมือกับคุณแม่สิริควรชมครับ ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันวันนี้ ก็เนื่องใน วันครบรอบหนึ่งปีในการจากไปของพี่สาวของคุณแม่นะครับซึ่งพี่สาวคุณแม่นี่ชอบไรอันมาก มาทางนี้ด้วย ขยับทางนี้นะ อ๋อ อืม ครับก็ พี่สาวของของคุณแม่สิริคือคุณแม่ฉลวยควรชมนะครับชื่นชอบไรอันมากและก็คุณแม่สิริก็ชื่นชอบไรอันมากเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ คุณแม่ฉลวยจากไปก็นะครับยังมีคนที่ สานต่อเจตนารมณ์ที่อยากจะให้ไรอันมาแสดงที่บ้านสักครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนเงียบนะครับจะถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ทุกคนเงียบนะฮะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอพี่ หายใจได้ครับนะ
ติดภาพไว้นะครับ
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับ
ปรบมือกับแม่สิริครับ แม่สิริควรชมนะครับผมวันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ